ก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะฮะ ตอนนี้อยู่กับผม BonnieKung และเราอยู่กันในช่วง คิว แอนด์ เอ <laughs> มาครั้งนี้เป็นรอบที่สองก็ จากที่ผมถามไปใน community ของ YouTube แล้วก็เอ่อ Facebook ก็ได้คำถามมาทั้งหมด เจ็ดคำถาม อืม เจ็ดคำถาม แต่ว่ามันจะมีคำถามหนึ่งที่ผมเลือกมา เพราะมันจะมีเอ่อเป็นข้อย่อยออกมาอีกสามย่อย ก็รวมกันเป็นเก้าคำถาม
Okay.
อืม เก้าคำถาม เพราะว่าคำถามแบบข้อใหญ่มันถามมาว่า ขอถามเป็นสามคำถาม อืม ก็ รวมเป็นเก้า ก็ วันนี้มาแปลกก็คือ เราไม่ได้ถ่ายเป็นคลิปของจริง แต่ว่าเราถ่ายเป็น VTuber <laughs> ก็ เอ่อที่ผมคิดว่าผมอยากใช้ VTuber บ้างเนี่ย เพราะว่าเอ่อ คือไอแอป Reality เนี่ยมันก็มีอยู่ตั้งนานแล้วเนาะ ก็มันนาน ผมเคยเอามาเป็นรูปหน้าปกช่องด้วย แต่ว่า ไม่เคยได้ใช้มันงานจริงจริงๆของมันเลย <laughs> ก็ ครั้งนี้ก็เลยกะจะว่าอ่าเอามาใช้ดูบ้าง เพราะว่าปล่อยไว้ในเครื่องงั้นอ่ะ มันรก มัน มันรกพื้นที่เปล่าๆอ่ะ ถ้าไม่ได้ใช้อ่ะ <laughs> เนาะ ก็เอ่อโอเค มาใช้มันบ้างแล้วกัน ก็โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย จากคำถามที่หนึ่ง โอเคคำถามที่หนึ่งอ่าโอเค ปรับหน้าผิด ขอโทษนะ <laughs> เดี๋ยวขอปรับหน้าแป๊บนึง โอเคฮะ อ้าว ผิดอีกแล้ว โอเค คำถามที่หนึ่งฮะ ก็ จากน้องที่ชื่อว่าเวนอมซ่าซ่า ก็ ถามมาว่า ผมขอถามสามคำถามนะครับพี่ โอเค เราจัดให้ เราไม่เกี่ยง โอเค คำถามแรก พี่อายุเท่าไหร่ครับ ก็ตอนนี้ก็อายุสิบแปดฮะ ก็ปีหน้าขึ้นสิบเก้า
Okay.
ก็ อืม ปีหน้าขึ้นมหาลัยแล้ว ก็ ช่วงนี้ก็อาจจะไม่ได้ลงคลิปอะไรบ่อยนะ ก็ต้องอ่านหนังสืออะไรอย่างนี้เพื่อสอบเข้ามหาลัย ใช่ ก็ตามนั้นฮะ ก็ คลิปอาจจะมาช้าอะไรหน่อยด้วยนะฮะ อืม ก็ตรงนี้ก็ขออภัยด้วยนะฮะ โอเค คำถามที่สาม ในทุกๆคลิปที่พี่พูดเนี่ย ใช่เสียงจริงของพี่ไหมครับ ถ้าไม่ใช่พี่ลองพูดเสียงจริงได้ไหมครับ อ่า เสียงแบบนี้ใช่ไหม เสียงแบบนี้ที่พูดทุกๆคลิปก็ ไม่ใช่เสียงจริงของผมฮะ ไม่ใช่ เอ่อ ถ้าเป็นเสียงจริงของผมใช่ไหม โอเค เตรียมตัวฟังได้เลยฮะ ก็ สาม สอง หนึ่ง เอ่อ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะฮะ ตอนนี้อยู่กับผม BonnieKung และเราอยู่ในกัน <laughs> โอ้ยช่างเถอะ ไม่จำ ไม่อยากเปิด เอ่อ <laughs> เอ่อ โอเค เสียงจริงมันก็จะประมาณนี้นะฮะทุกคนก็
Okay.
โอเค มันก็มีเหตุผลนะว่าทำไมผมถึงไม่ใช้เสียงจริงในการพูดในการแคสเกมหรือว่า อะไรอย่างนี้ก็ อืม เดี๋ยวผมจะบอกเหตุผลให้ก็คือ เอ่อ เอ่อ มันจะเริ่มตั้งแต่ตอนไหนวะ ผมก็ลืมเหมือนกันว่าผมเสียงแตกหนุ่มตั้งแต่ตอนไหน <laughs> ก็เอ่อเอาเป็นว่าตอนที่ผมเสียงแตกหนุ่มใหม่ๆเนี่ยแบบเนี้ยเลยอ่ะก็ เพื่อนผม มันจะฟังไม่ค่อยรู้เรื่องก็มันจะฟัง อ่ามันรู้เรื่องบางคำไม่รู้เรื่องบางคำเพราะว่าเสียงผมก็จะค่อนข้างทุ้มแบบนี้อ่า ผมก็เลยใช้ปัญหาเอ้ย ไม่ใช้ปัญหาเลยโอ้ก็แก้ไขปัญหาด้วยการใช้เสียงแบบที่ทุกคนเคยได้ยินทุกๆคลิปที่ผม cast เกมหรือว่า เอ่อ เอ่ออะไรดีอะ <laughs> เออนั่นแหละใน cast เกมหรือว่าทุกๆคลิปที่มันไม่ใช่คลิปพากย์ก็ ผมก็ได้ใช้แก้ผมก็ได้แก้ไขปัญหาแบบนั้นโดยการใช้เสียงแบบนั้นแหละอ่าส่วนเสียงจริงๆก็ถ้าถามว่าเคยใช้ไหมในชีวิตประจำวันแน่นอนฮะมันต้องใช้ฮะก็ส่วนมากจะหลุดออกมาตอนที่ผมจริงจังอ่าหนึ่งคือจริงจังสอง คือเครียดอ่าส่วนมากจะหลุดออกมาประมาณสองเหตุผลนี้ อืม ตามนั้นฮะก็ ไหนๆก็อยากได้ยินเสียงจริงของผมนะฮะก็เอ้ยไม่ใช่อยากได้ยินเสียงเอ่อต้องบอกว่า <laughs> เขาอยากรู้เสียงจริงของผมงั้นเอ่อคลิปนี้เราก็ใช้เสียงจริงพูดไปเลยแล้วกันนะฮะโอเค มาคำถามที่สามนะฮะ พี่ชอบ VTuber คนไหนในไทยมากที่สุดโอ้ VTuber คนไหนในไทยมากที่สุดงั้นเหรอ โอเคผมต้องบอกไว้เลยว่า <laughs> เอ่อตอนเนี้ย <laughs> โอ๊ยพูดแล้วมันจะอาย <laughs> คือ ทั้งในโทรศัพท์ผมในโน้ตบุ๊กที่ผมไว้เล่นเกมหรือว่าอะไรทั้งนั้นน่ะ <laughs> คือต้องมีรูปของเขาอยู่ในนั้น <laughs> เอ่อ คือแบบอ่า อืมคนเขาคนนั้นคือแบบโอ้เขาทำให้โดกิโดกิใจมากเลยอะสำหรับผม <laughs> โอเค VTuber คนนั้นก็คือหลายบาทนะโอเคก็หลายบาททุกๆคนก็น่าจะรู้เออใช่ไหมทุกๆคนก็น่าจะรู้กันหลายคนอยู่นะฮะว่าหลายบาท เป็นแบบไหนอะนะอ่าก็สำหรับผมนะโอ้ยหลายบาทน่ารักมาก <laughs> คือน่ารักมากคือแบบโอ้ยเห็นแล้วแพ้ <laughs> โอเคก็ถ้าจำไม่ผิดหลายบาทนี่น่าจะเป็นรุ่นเดียวกับผมด้วยป่ะอายุสิบแปดอืม ใช่ใช่อายุสิบแปดเท่ากันใช่เอ่อก็ตามนั้นฮะ <laughs> คนที่ผมชอบที่สุดในไทยยูทูบเบอร์ที่ชอบที่สุดในไทยก็หลายบาทฮะก็โอเค คำถามที่สองนะฮะ จากคุณฐานวัฒน์นะฮะก็เมื่อไหร่จะเปิดตัวแฟนฮะ อืม ตัวแฟนงั้นเหรอ เออก็โอเคโอเค งั้นเดี๋ยวเราจะเปิดตัวแฟนของเราให้คุณดูภายในคลิปนี้เลยฮะก็สาม สอง หนึ่ง โอเคฮะเราจะเปิดตัวแฟนของผมในสามสองหนึ่ง นี่ฮะแฟนของผมฮะโอเคคือเราอยู่ด้วยกันมาเนี่ยหลายปีมากแล้วนะฮะก็เขาช่วยผมตลอดทุกเรื่องเอ้ยไม่ทุกเรื่องแค่เรื่องเดียวหลาย <laughs> อยู่กันมาตั้งหลายปีนะไม่เชื่อดูจากอ่ามีรอยฝุ่นอะไรเกาะเต็มใบพัดเขาเลยนะฮะอยู่กันมาหลายปีมากแต่ว่าช่วยได้แค่เรื่องเดียวคือทำให้ผมไม่ร้อนอืม แต่ว่าผมก็รักเขานะอืม มีอะไรจะพูดไหม ฮัลโหล ฮัลโหล โอเคผมผมว่าผมน่าจะบ้า เห็นไหม แฟนผมนั่นแหละและรักมากเลยคนเนี้ย <laughs> รักมากแบบโอ้ไม่เคยรักใครเท่าคนนี้แล้ว <laughs> ใช้คนถูกเปล่าวะ มันต้องใช้คำว่าอ่านเอออ่านเอออ่านใช่ต้องใช้คำว่าอ่าน <laughs> เออก็พอ คือแบบ อืมเอามาเปิดแทนแอร์ได้เลย <laughs> เออเย็นมากแค่เปิดเบอร์หนึ่งก็คือตอนกลางคืน หนาวได้เลย <laughs> โอเค งั้นเราจะไปคำถามที่สามกันเลยนะฮะคำถามที่สามจากคุณซาเนมิสกาย ถามมาว่าทำไมพี่อิงไม่แต่ง maid ครับ ไม่แต่ง maid เหรอ <laughs> เออ จะบอกอะไรให้นะ ว่าขอผ่านเลย <laughs> เออ เออแล้วก็จะมีอะไรบอก มีอะไรจะบอกให้อีกอย่างหนึ่งนะ เคยแต่งแล้ว แล้วทำไมมันไปรอเรือวะนะ เคยแต่งแล้ว อ่ะ แล้วบอกอย่างนี้มันจะดีเปล่าวะเนี่ย <laughs> เออทุกคนฟังผิดฮะก็ ไม่เคยแต่งฮะแล้วก็ไม่คิดจะแต่งด้วย อืม ถึงแต่งก็ไม่ให้ดูหรอก <laughs> ถึงแต่งก็ไม่ให้ดูหรอก โอเค <laughs> เออโอเคงั้นมาคำถามที่สี่ โอ้โห คำถามนี้คนถามชื่อยาวมาก <laughs> ก็มาเราพยายามจะเราก็ ต้องอ่านชื่อให้ครบแล้วกัน โอเค ลุงสเน็กตาบอดกับแขนเทียมสีทองกำลังสูบสูบอืมลิ้นพัน <laughs> โอเคลุงสเน็กตาบอดกับแขนเทียมสีทองกำลังกำลัง <laughs> เออ กำลังสูบซิก้าวิเศษข้ามเวลาละหน่วยไดมอนด์ด็อกของเขา ถามมาว่ากินน้ำยังไงครับ <sighs> จริงๆเลยท่านท่านนี่มัน <sighs> อ่าแค่กินน้ำนี่คือยังต้องให้สอนใช่ไหม ได้ ได้งั้นเดี๋ยวดูคลิปนี้เลย ไป โอเคนะฟังดีๆวิธีการกินน้ำขั้นแรกไปหาขวดน้ำที่มีน้ำมาน้ำสะอาดด้วยนะไม่งั้นกินไม่ได้นะ <laughs> ขั้นที่สองเปิดฝา ขออนุญาตฮะ ไม่มีที่วางกล้องมันขออนุญาตนะฮะ โอเค อืม เปิดฝาเสร็จ ยก ดื่ม นะ แค่นั้น แล้วก็อย่าลืมปิดฝาด้วย เผื่อมันหก อืม แค่เนี้ย แค่เนี้ย มันยากตรงไหนอะ โอเคนะ ตามนั้น กินน้ำก็เป็นแบบนั้นนะ จำเอาไว้แล้วเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันนะ <laughs> โอเค มาคำถามที่ห้าฮะ ก็จากคุณนิกิตพรใช่ไหมก็ถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ ก็ ถามมาว่าความฝันของน้องอิงในอนาคตเห็นภาพตัวเองเป็นยังไง โอ้ เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูเลยครับว่าความฝันที่ผมเห็นเนี่ยมันเป็นยังไง สาม สอง หนึ่ง อย่างที่เห็นฮะ คือมันมืดตึ๊ดตื้อเลย <laughs> มืดหมดไปหมดมองอะไรไม่เห็นเลย <laughs> เออ ก็ <laughs> คือเอ่อถ้าถามว่า เกี่ยวกับเรื่องอาชีพในอนาคตเนี่ยเรา คือผมก็ยังไม่ได้คิดนะว่าผมจะเป็นอะไรต่อก็ ตอนนี้ที่คิดได้ก็มีแค่เรื่องคณะ ในมหาลัยว่าจะเข้าคณะอะไรสาขาอะไรและมหาลัยไหน อืม คิดได้ประมาณนั้น แต่ว่าเอ่ออนาคตที่หวังเอาไว้แบบที่ไม่ใช่แบบอาชีพก็จะมีคือเอ่อ YouTube เอ่อช่อง YouTube ของผมเนี่ยเอ่อมีคนรู้จักเยอะๆ แล้วก็มีผู้ติดตามเยอะๆเอ่อเยอะๆ <laughs> เยอะๆเฉยเลยเอ่อประมาณนั้นแค่นั้นผมก็ดีใจแล้วฮะก็
Okay.
อืม แค่ทุกวันนี้ก็ดีใจแล้วคือได้หนึ่งถึงหนึ่งพันซับก่อนขึ้นมหาลัยเนี่ยก็ อืม ดีใจแล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกคนทุกเอ่อขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาตั้งแต่คลิปแรกยันคลิปนี้ก็ ขอขอบคุณมากๆเลยฮะก็ อืม ผมจะ พัฒนาฝีมือในการตัดต่อในการพากย์คลิปหรือว่าทำอะไรอย่างอื่นที่เป็นคอนเทนต์อะไรอย่างอื่นมาเรื่อยๆนะฮะก็ อย่าเพิ่งเบื่อกันด้วยนะฮะ <laughs> โอเค ก็ มาคำถามที่หกฮะก็จากคุณณัฐพงศ์นะฮะก็ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยเหมือนเดิมนะฮะ ถามว่าเมื่อไหร่จะเป็นสไปเดอร์แมนอีกรอบ อืม โอเคก็ <laughs> เห็นจากคลิปที่แล้วแน่นอน <laughs> โอเค ถ้าถามว่าจะเป็นตอนไหนอีกรอบก็คงต้องรองานคอสเพลย์มาอีกรอบหนึ่งฮะ ก็ จากคลิปที่แล้วมันอาจจะเป็น low cost เนาะแต่ว่าผมได้สั่งซื้อชุดแบบ เต็มตัวของ Spider-Man มาแล้วเป็นชุดของใน Far From Home ที่มันเป็นชุดสีดำกับสีแดงตอนสุดท้ายที่มันอ่าสู้กับ Mysterio ตอนสุดท้าย ใช่ก็เป็นชุดนั้นเลยแบบเต็มตัว ก็ถ้าอยากอืมถามว่าถ้าจะแต่งตอนไหนอีกก็รองานคอสเพลย์กลับมาฮะ ตอนนี้ก็ออกจากบ้านแทบไม่ได้เลย ไปโรงเรียนก็ลำบาก ดูหนังก็แทบไม่ได้ดู <laughs> โอเคพอติดโควิด สิบเก้า อะเนาะก็ทำใจฮะก็ ตอนนี้ก็รักษาตัวกันด้วยนะฮะ โอเค งั้นเราก็มาถึงคำถามสุดท้ายกันแล้ว ก็จากคุณไซมอนซีกนะฮะ ก็ ถามว่า พากย์ครั้งแรกเพราะอะไรเหรอครับ ก็โอเค คำถามนี้น่าสนใจมากฮะ ก็ถ้าถามว่าพากย์ครั้งแรกเพราะอะไร ก็ มันเป็นความรู้สึกตั้งแต่เด็กฮะ ที่เราเห็นว่า หนังของประเทศญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ย ประเทศอังกฤษ ประเทศญี่ปุ่น ประเทศสหรัฐอเมริกาอะไรอย่างเงี้ย มันมีภาษาไทย คนไทยเราเอาไปพากย์ เออ ทำไมทำให้เราเข้าใจได้ เราก็แบบ เออ เราก็เรื่องชอบเรื่องเสียงอะไรอย่างงี้ด้วย เรา เอ่อ พอเราโตมาเนี่ย เราก็แบบ อืม ถ้าเราลองทำดู มันก็ไม่เสียหายกับใครใช่ไหม เราก็เลยลองมาทำ อ่า
Okay.
ครั้งแรกที่ผมเริ่มพากย์คือมหนึ่ง <laughs> ซึ่งตอนนั้นบอกเลยว่าการพากย์ของผม อย่าบอกว่าเป็นการพากย์เลย แม่งอารมณ์อะไรไม่มีเลย ก็เหมือนอ่านหนังสือ แค่ ทำเสียงให้มัน ตัวละครไม่เหมือนกันแค่นั้นแหละ อ่า แต่ว่าเรื่องอารมณ์ไม่มีเป็นการอ่านหนังสือแทน เพราะว่าพอเราไปไปมาๆก็คือ เออ เราก็ เริ่มฝึกมาลองลองลองผิดลองถูกมาเรื่อยๆ ก็ได้คำติชมอะไรมาบ้างก็เออ ก็เอาไปพัฒนาต่อยอดตัวเรา อ่า เราก็มาถึงจุดนี้ได้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนเลยนะฮะว่าที่ติชมผลงานหรือว่า มาชมเอ่อทุกอย่างเลยคือทั้งติทั้งชมต้องขอขอบคุณมากเลยนะฮะ ก็ที่ทำให้ผมเอ่อได้มาถึงจุดนี้ได้ก็ถ้าไม่รู้ว่า เอ้ย ถ้าไม่มีคนที่มาติชมผมเนี่ยผมก็อาจจะผิดเอ่อทำผิดอยู่อย่างนั้นตลอดอ่ะ อ่า ก็แต่ไงก็ขอขอบคุณจริงๆนะฮะ ก็ ขอบคุณมาก อืม ส่วนคลิปนี้ก็มีเท่านี้ฮะ ก็ ถ้าอยากถามอะไรที่เออ ถ้าอยากถามอะไร หรืออยากรู้อะไรเกี่ยวกับผมก็ถามมาได้ใต้คอมเมนต์ได้เลยฮะ เราไม่เมินนะฮะ ก็ถ้าคำถามไหนโดนๆเนี่ย ผมคัดมาแน่นอน ถามมาได้เลย ถ้ามันคำถามน้อยๆนี่ไม่ต้องคิดมากเลยฮะ ก็ทุกคนติดแน่นอน <laughs> โอเค ก็คลิปนี้ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะฮะ ใครชอบก็กดอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะฮะ คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามกันด้วยนะฮะ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้นะฮะ